สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ แล้วมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกพืชในกองปุ๋ยหมัก หมายถึงว่ากองปุ๋ยหมักเก่าพี่น้องตักไปแล้วมันหาบ่เบิดนะครับ มันยังหลงเหลืออยู่ ก็เลยมาปลูกของใส่ มาเบิ่งนะครับ สิงามบ่ ปุ๋ยหมักตัวนี้เป็นปุ๋ยหมักจากกากอ้อยนะครับพี่น้อง มีกากอ้อยกับแกลบดำผสมกัน <coughs> ก็คือเค้กอ้อยนั่นเองนะครับ เมื่อมันหมักย่อยสลายดีแล้วนะครับ สามารถเฮ็ดให้พืชผลเฮางอกงามได้บ่ โดยเฉพาะพืชผักสวนครัวนะครับ เอาเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งพริกนะครับ พี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแม้แต่นิดเดียวนะครับ แล้วก็บ่ได้ใส่อันอื่น มีแต่เค้กอ้อยกับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหดไปสองเทื่อเท่านั้นแหละนะครับ เห็นว่ามันงามอยู่ก็เลยบ่หดอีกนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ พริกนะครับพี่น้อง นี่ อันทางข้างล่างนี่ พื้นที่สีดำๆนี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นเค้กอ้อยเนาะ เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักจากเค้กอ้อย อันควัดคือให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ที่เขาเจ้าปนกับแกลบดำมานำ แต่รู้สึกว่าจะใส่เค้กอ้อยหลายอยู่เนี่ย มันก็ย่อยสลายกลายเป็นดินไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เอามาเบิ่งบัดนี้ว่ามันเฮ็ดให้พืชผลเฮางามส่ำใด สังเกตจากต้นกะเพราเราพี่น้องนะครับนี่ นางเอกเฮาเอามาปักปักปักถิ่มไว้ซื่อๆนะครับ แล้วก็บ่ได้เบิ่งอีกเลย ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ปักใส่ที่นี่แหละว่ามันมีปุ๋ยหมักอยู่แล้วก็เลยปาไว้นะครับ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งหมากของเขาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ปลูกถิ่มๆเนี่ยนี่พี่น้องนะครับ ปลูกถิ่ม ปลูกแล้วก็หนีไปอยู่โคกหนองนาผู้เจ้าของเพิ่นนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งก็ไปเฮ็ดงานนะครับ ก็บ่ค่อยได้เบิ่ง ก็อาศัยน้ำฝนเนาะนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสาดไปเทื่อสองเทื่อนี่แหละนะครับ แล้วก็บ่ได้หดอีกเลย เนื่องจากว่าเห็นว่ามันงามอยู่ว่าซั่นนะครับ เบิ่งพี่น้องนะครับ เบิ่งหมากพริกนะครับ อย่าว่าแต่หมากพริกนะครับ กะเพรานี่ก็เป็นดงเลย กินบ่ไหว นี่นะครับ สวยสวยสวยพี่น้องนะครับ แสดงว่าปุ๋ยหมักจากกากอ้อย หรือจากเค้กอ้อยนี่ เป็นปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพพอสมควรนะครับ ถ้าหากได้มาปรุงใส่กับปุ๋ยคอก มาปรุงใส่กับใบไม้หมักนี่ แฮ่งสิคักเนาะพี่น้องเนาะ ยิ่งจะเพิ่มคุณภาพเข้าไปอีก บ่ว่าจะปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกไม้กระถาง ไม้ดอก ไม้ใบ ไม้ดอกก็คงจะสวยงาม ไม้ใบก็คงจะใบใหญ่ ใบเหลื่อม สีสันสดใส โดยเฉพาะบอนสีซึ่งกำลังฮิตกันอยู่ในขณะนี้ ปั่นราคากันไปต้นละหมื่นสองหมื่นก็มี กินก็บ่ได้ หักจิ้มแจ่วก็บ่ได้ <laughs> นะครับ แต่เป็นกระแสเนาะ นะครับ นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งพุ่นนะครับ งามโพดแล้วพี่น้องนะครับ รู้สึกงามเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะครับ ถ้านี่ก็แม่นเด้พี่น้อง นี่ปลูกทิมๆไว้เลยนะครับนี่ พุ้นนะ เดี๋ยวจะมาเก็บออกไปไว้กิน แต่อยู่โคกหนองนาอยู่ เก็บไปไว้ให้ยายแก้วขาย นะ มื้อแลงวันศุกร์นะครับ จะเก็บไป เนี่ย หมากมันสุดยอดเลย เดี๋ยวจะเก็บไว้ถ่าเฮ็ดแนวนำอยู่ พุ้นครับ ดกเลย ปลูกทิมๆไว้ซื่อๆเด้พี่น้องนะครับ อยู่กองปุ๋ยหมักเก่านั่นแหละ อย่าว่าแต่อันหมากพริก ผักกะเพรา แม้แต่หว่านสาวหลงพุ้นนะ ต้นใดก็ได้พุ้นนะ นะครับ พุ้นนะ มีแต่ต้นงามๆ นี่นะครับพี่น้อง นี่ละคือดิน ดินที่เขาปลูกขึ้นมานะครับ ปุ๋ยหมักเก่าเนาะนะครับ พุ้นนะ เบิ่งหว่านสาวหลงพี่น้อง ขึ้นไปเลย อ่ะ ส้มโอกินไปแล้ว มีหมากน้อยซ้อนขึ้นมาแล้ว เริ่มมีหมากน้อยหมากหยังแทรกขึ้นมาอีก เอามาเบิ่งกล้วยตัวนี้บัดนี้พี่น้องนะครับ ปกติกล้วยตัวนี้สิบ่ได้สูงปานนี้นะครับ สิบ่ขึ้นปานนี้ สิบ่ขึ้นปานนี้นะครับ ต้นบ่วิดฮอดหลังคาเนาะ แต่เมื่อปุ๋ยหมักน้ำฝนตกเนี่ย น้ำปุ๋ยหมักหาดลงมาเนี่ยพี่น้อง ไหลหะมานี่ก็ปรากฏว่ากล้วยนี่แตกกอ ออกเครือ ตัดไปกิน เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งละเครือหนึ่งบักใหญ่นะครับ นี่กำลังออกปลีอีกนี่ นี่คือเป็นประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เฮ็ดให้พืชผักเฮาเจริญเติบโตแข็งแรง โดยบ่ต้องเพิ่งปุ๋ยเคมีเลยนะครับพี่น้อง อ่ะ ขวัญใจชาวทุ่งจะเอาไปปรุงๆนิดๆหน่อยๆ เพิ่มธาตุอาหารเข้าไป ยิ่งจะมีคุณภาพขึ้นไปอีกนะครับ สังเกตจากหมากพริกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ทางอื่นได้ใส่บ่ ทางอื่นก็ใส่คือกันพี่น้อง ขนไปใส่คือกัน แต่หากใส่บ่ได้หลาย มันบ่คืออยู่นี่ อยู่นี่เป็นกองเก่ามัน เอามาเทบึ้มลงนี่ กองจึ้มๆอยู่นี่เนาะนะครับ แล้วก็ตักไปปลูกต้นไม้นะครับ ส่วนที่เหลือก็เห็นว่ามันว่างซื่อๆ ก็เลยมาเอาพืชเอาพันธุ์เอาสิ่งเอาของมาปลูกใส่ อ่ะ เหง้าหมากพริกนี่นะครับ รู้สึกว่าเยี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก อย่าว่าแต่เค้กอ้อยพี่น้อง พี่น้องมีหยังก็เฮ็ดเลยเนาะ เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะครับ จนเอาเกี่ยวข้าวออกเนี่ย ฟางข้าวเหลือบ่อึดบ่อยากนี่ครับ หมักลงไป ใบไม้ตำเข้าไปนะครับ บ่จำเป็นต้องไปเสาะแสวงหาแต่ใบสำสาเด้อพี่น้องเด้อ ใบไม้ทุกชนิดได้หมดนะครับ เป็นปุ๋ยหมัก แม่นว่าใบสำสาเฮ็ดปุ๋ยหมักดีแล้วพากันแล่นหาเอาว่าซั่นเนี่ย บ่แม่นนะครับพี่น้อง เมื่อมันบ่มีก็คือบ่มีนะครับ มีหยังใกล้ตัวก็ใส่ตัวนั้นเนาะ นะ นี่นะครับ พริกนะครับ แต่สะออนพี่น้องนะครับ ปลูกต้นหนึ่งสองต้นก็กินบ่เบิดนะครับ ส่ำปลูกกินนะครับ ถ้าปลูกขายก็คงจะบ่เกินนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ต่างจากนี้นะครับ ก็คงจะดกจังซี่คือกันนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ เอาปุ๋ยประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักกากอ้อย เค้กอ้อยมาให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันงามจริงบ่นะครับ ผู้หลายท่านอาจจะกำลังตัดสินใจจะซื้อ มันเป็นตาซื้ออยู่บ่ เค้กอ้อย ขี้อ้อยนี่หัวนะครับ อ่ะ ก็ถ้าตัดสินใจจะซื้อก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเค้กอ้อยนะครับ เบิ่งหมากพริกขวัญใจชาวทุ่งครับ อ่ะ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ สั้นๆ จ้อๆ มอๆ พี่น้องนะครับ ถ่ายด่วนๆ